สบายดีหลวงพระบาง
สบายดี
เป็นไดสัญญาว่าสิขึ้นมาอีกบ่รอบหน้า
ขึ้นมา
ขึ้นมาคือเก่า
ค่ะค่ะค่ะ
บ่หลาบบ่มีหลาบ
บ่ลาบบ่ลาบ
ความรู้สึกเป็นไดเนี่ย
ภูมิใจหลาย
ภูมิใจหลาย ลืมเมื่อยลืมหิวไปเลย
มาแล้วโอ้ดีใจเห็นละค่ะ
เคยเห็นแต่ใน Facebook เนาะ
เห็นแต่อยู่ในเฟซ
คุ้มหลายคุ้มหลาย
คุ้มคุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่า
แม่น
เพื่อนบอกว่าท่านคุ้มค่าป่ะนี่ มือแรกผมเด้อจังสิได้ลงเมื่อนี่
ตอนแรงตอนแรง
เออ ตอนแรกจังสิลงเมื่อ
ชมวิวก่อน
ขึ้นมาก่อนหมู่เด้อนี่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 
งามหลาย
เก่งเนาะ
เก่งหลาย
น้อยๆเก่งเนาะ
ขึ้นมากินขนม
แม่น
มาเล่นส้มวิวกินขนม
อยู่นี่จักสองสามชั่วโมงเด้อเอ้ยเด้อ
อยู่โดด
ห้าชั่วโมง
หาเออนั่นล่ะมันจังคุ้ม
มานี่มันยากเอาแทบว่านี่นะ
พากันมาเด้อเสือ
ใช้ความพยายามเอาแทบว่า
มาจากนครหลวง
โอ้
มาแต่นครหลวงพุ่นแหละ
ใช้ความพยายามเอาแทบว่าเสื้อสีฮอดงาม
โอ้สุดยอดสุดยอด
สองมือแล้วครับ มาพี่
อ๋อครับครับ
ไม่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยว
สองมือแหละ
ผมก็มาแต่พุ่นแล้ว
หรือว่ามามาแต่คนหลวง
เขามานครหลวงอะ
มานครหลวงคือกันเนาะ
นางรถไฟ
พี่น้องทางฝั่ง
โดย
ใช่อยากอยากมาเห็นเจ้าก็อยากมาเห็นที่เห็น
แหม
ละ
ถือเข้าไปยาเขาบอกใน Facebook ว่าย่างขึ้นมาแป๊บเดียวพะนะ ขึ้นมาแต่ตีหามันขึ้นมาแต่ผู้แรกพุ่น
เออ
มาหอดมาหอดนี่สลบเลย ภาคทุกซิปคันนะ
แต่ก็ว่าภูมิใจได้ขึ้นมา
ภูมิใจเกิดเลยบ้านเด็กลงไปเนี่ย
เห็นแต่อยู่เฟซบุ๊กอันนี้ก็ได้นะ
น้อยหน้าเขาเนาะสู้ๆเนาะ
งามหลายงามหลาย
งามแท้สมสมสมเขาลือเขาซาแท้
จากเมืองงอย
เมืองงอยนี่นะ
เดี๋ยวซุงงอยแคม
ผางอยผางอยนี่นะ
ผางอย
ผางอย
พี่น้องมาจากนครหลวงเลยครับพี่น้อง
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์
แม่น
มาเที่ยวลาวเหนือ นครหลวงหลวงพระบาง
อืมหลวงพระบาง
เมืองงอย
แล้วก็
เออคือว่ามี
ขวมมาที่บ้านน้องเขียว
ถ่ายรูปอะ
สถานที่ท่องเที่ยวธรรมศาสตร์อีกหม่องหนึ่ง หนึ่งในมรดกโลกของสปปลาวครับ มาเที่ยวลาวเหนือต้องมาเที่ยวหมองนี้ให้ได้ ต้องมาเช็คอินอยู่จุดนี้ให้ได้ คันอยากคาคือขึ้นไปพุ่นผานางนอนผาแดงทั้งเทิงนะครับ
อันนั้นเอิ้นหานางนวลมา
โดย
โอ้ผานางนอน
นั่นก็มีหมองขึ้นด้วยกันแต่ว่าเขาบอกว่าขึ้นไปเมื่อมือขึ้นเสาไว้หอดเที่ยงนะ
บ่ได้เขาเนาะ
ลงมากับคำ
เห็นว่าตัวนั้นน่ะ
แมนแมนแมน
เส้นทางตัวนี้
เพื่อนๆชาวลาวที่เดินตามขึ้นมาด้วยกันนะครับ สุดยอดเลย รับมาตลอดทางเลยว่าหันเบรกทุกซิปขัน เบิ้งขึ้นสิบสูงนะครับ เบิ้งขึ้นสิบไก่แต่ว่าก็โอ้ ต้องใส่คำว่าเกือบตาย แต่ก็บ่ทันตายนะครับ มาหอดก่อน เอิญทั่วนี้ว่าทั่วลำบากเด้อพี่น้อง มันมีเด็กหน่อยสี่คนขึ้นมานะครับ เด็กหน่อยเศร้าเขาแถวๆนี้แหละครับ เก่งขนาด ขนาดผมเป็นผู้ใหญ่ผมยังบ่ลำบาก เด็กหน่อยเนี่ยถือขนมขึ้นมากินอยู่นี่สี่คน เดี๋ยวสิพาขึ้นไปนะครับ จุดนั้น เด็กหน่อยตอนนี้เด็กหน่อยอยู่จุดสูงสุดเลย เด็กน้อยก็ล่างโซกันครับ เพิ่นเว้าภาษากะมุ หรือที่เฮาเอิ้นว่าขมุเด้อครับพี่น้อง เป็นอีกชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่าลาวสูง สบายดี อายุจักปี
สิบสิบ
สิบปีเป็นเสี่ยวกันเลยวะ
แม่น
อยู่มอใดสิบปี
มอา
ปห้า
ปห้า
ปห้า บ่ว่ากันหนาวหวะ
หนาว หนาวอยู่
<laughs> เด้อแก้มแดงหมดเลยให้อายจับนะ
จับคนอื่นเด้
ฮะ
จับคนอื่นเด้
กับผู้อื่น
จับคนอื่นเด้
จับแก้มผู้อื่นบ่
เลย
จับแก้มผู้สาวบ่
เลย
มันบ่มีให้จับติล่ะ
เขาเบิร์จะตี
เออ เขาบ่ให้จับ
เป็นไทยสิล่ะ
โดย ผานี่เขาเอิ้นว่าผาหยังนี่
เอาบิว
ฮะ
พาพานางนอน
ผาแดงอีหม่องใดผาแดง
ไปทาง
ภูเขาอีกลูกนึงบ่
แมนแมน
ขึ้นสูงบ่
สูงสูงที่สุดแล้ว
สูงที่สุดเลย
เลย
พวกเจ้าเคยขึ้นบ่
เลยเคย
โอ้คือเก่งแท้
เราไอ้ซื้ออย่าง
ไอซีเอ
เอ๊
ไอเอสบายดี
โอ้อยู่คนละจี
มา
เฮ้ยนี่
มา
สามมันนี้ไปสัก
เฮ้ยคอยมาเที่ยวเมืองลาวอากาศหนาวที่เมืองงอย มาเต้นกับซุ่มเด็กน้อยที่เมืองงอยหลวงพระบางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนาวหนาวหนาวคอยมาเที่ยวเมืองงอยอากาศเดี๋ยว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  มาเที่ยวเมืองลาวอากาศหนาวที่เมืองงอย มาเต้นกับซุ่มเด็กน้อย มาเต้นกับซุ่มเด็กน้อย เมืองงอยหลวงพระบางสบายดี พาชมหลายๆจุดนะครับ ขึ้นมาแล้วต้องเอาให้คุ้ม เพราะว่าขึ้นมาลำบากหลาย พี่น้อง บันไดเป็นบันไดดินนะครับ ขึ้นมา หน้าฝนนี่รับรองว่ามั่นเลย ดินภูเขา หน้าฝนนี่ต้องมืน คันบรมันระวังกับแขนหักขาหักได้นะครับ ในการขึ้นมา มีหากใหม่มีหินตลอด สี่คนบอถ่ายสี่คนบอ อ่าอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้สี่คน แดดอ่อนๆตัดมานะครับ แดดอ่อนๆสาดเข้ามา กระทบหน้าผา สาดแสงไปที่หมู่บ้านและลำน้ำอู มาแล้วเพื่อนๆชาวลาวของเรานะครับ พร้อมตากล้องคู่ใจ วงเล็บ ถ่ายบ่งามระวังตัว
โอ้รวมทัวร์ลำบากของเฮาก็สิมี
ทัวร์ลำบากทัวร์ลำบากทัวร์นี่ทัวร์ทัวร์ลำบาก หกคน
เอาไทยเลยไหม
พี่น้องชาวลาวกำลังโบกสะบัดธงศาสตร์ สวยงามขนาดได้ แบบเด็ด อันนั้นคือเรือท่องเที่ยวที่เฮาสิเหมาลำไปที่เมืองขวามื้อนี้นะครับ โดยล่องผ่านเมืองง่อยเมืองเก่าขึ้นไป ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับพี่น้อง เบิ่งวิถีชีวิตตามริมน้ำขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเมืองขวานะครับ แขวงพงสาลี แล้วก็มื้อต่อไปก็คิดว่าสิขึ้นไปจนถึงชายแดนเวียดนาม แล้วก็เข้าไปที่เดียนเบียนฟูนะครับ ไปสัมผัสอากาศหนาวที่เวียดนามครับ ประมาณ สองถึงสี่ องศานะครับพี่น้อง บรรยากาศนี้อยู่ได้เบิดมื้อนะครับพี่น้อง ว่าแต่ฝนบ่ตก เพราะว่าขึ้นมาแล้วก็ยังบ่ทันอยากลง เพราะว่ามันโดนนะครับ แพนกล้องให้เบิ่งแบบช้าๆนะครับ
มาเอาของเมียอัดซะนะจับปิ้นมา
อันนี้เป็นเพื่อนๆชาวลาวที่ขึ้นมา
อันกองส่งไปเวิร์ก
มีธงชาติลาวโบกสะบัดอยู่เทิงนี้นะครับ ข้างบนขึ้นไปอีกเอิ้นว่าผาแดงเด้อครับพี่น้อง จุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ครับสำหรับคนที่สิพิชิตผาแดง ถึงสิแนมเห็นคือจังสิใกล้แต่ว่ากะผู้ใดที่ขึ้นไปแล้วเขาบอกเป็นคำเดียวกันว่า เกือบตายแต่คุ้มนะครับ ขึ้นไปอีกสูงอยู่ครับ หมอกส่องนั่นกำลังงามเลยครับ
คันใส่ตัวนั้นหัวนอน
จุดนั้นสิเป็นท่าเรือเด้อครับพี่น้อง ประกอบไปด้วยเรือนำเที่ยว เรือคายัก เรือเม เรือข้ามฟาก แล้วก็เรือของประมงชาวบ้านนะครับ ที่เพิ่นหาปูหาปลา ถึงสิมีถนนตัดผ่าน ถึงสิมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าชาวบ้านยังคงความเป็นดั้งเดิมนะครับ มีวิถีแบบลาวเดิมลาวเก่านะครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นบ้านศพหุ่นนะครับ ฝั่งนั้นคือบ้านหนองเขียว
อันนั้นรีสอร์ทเด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดี
ยินดีต้อนรับสู่ผาสมนาง บ้านศพหุ้มกับบ้านหนอง
เขียว
เมือง
งอย
แขวง
หลวงพระ
หลวงพระบาง ลาวเหนือ